สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขล่างของอาจารย์โคราชค่ะท่านผู้ชม อาจารย์โคราชค่ะ งวดว่าหันนี่เพิ่นหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปเข้าบนค่ะ เข้าบนเลขบ่หลายคู่ค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้น้ำเชียร์อัดวันที่สิบสองพฤษภาคม ค่ะ เลขบ่หลายค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์โคราชน้ำเชียกะขอขอบพระคุณอาจารย์ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ของน้ำเชียไปใส่หมดน้อค่ะ เอ่อ คือบ่เห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็ว่า เอ่อ พอชลบุรีคือนั่นปล่อยแต่น้ำเชียค่ะ หรือว่าเพิ่นมองบ่เห็นคือจัง เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นโทรมาคือค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่เห็นคลิปค่ะ เพิ่นบ่เห็นคลิป ค่ะ บางท่านก็เห็นค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่รู้ว่าเกิดจากหยังเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าน้ำเชี่ยก็เคยหาอยู่ดีค่ะ หาคลิปเจ้าของบ่เจอก็เคยมีค่ะ เอาจังใดก็ ลองไปไล่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเทียมันขึ้นเทียมัน พี่น้องเห็นค่ะ น้ำเชี่ยก็ปล่อยไปแล้วค่ะสิบหกคูลางก็ปล่อยไปแล้วเพิ่นก็ถามมาหลายค่ะ เอาขอบคุณ เอ่อ อาจารย์โคราชเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้เพิ่นว่าเลขล่างเพิ่นจะเปลี่ยนสูตรค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ฝนตกปะคะอาจารย์
ครับผม ว่าตกเลยผมมาทั้งเพีย
ค่ะโอ้เดี๋ยวนี้ลมแห้งๆอาจารย์
ครับผม ครับเป็นแบบเงียบๆ
อันฝ้าวฝ้าวอัดกันค่ะอาจารย์ อันย่านฝ้าห้อง
ครับ ครับ
มื้อนี้หยุดบ่คะอาจารย์
เออ หยุดพักผ่อนเต็มที่คำนวณเต็มที่
โอ้ โอ้
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาค่ะอาจารย์บาดนี้เปลี่ยนสูตรบ่อาจารย์
ครับ ครับเป็น เป็นสูตรใหม่นะครับ
โอ้เปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะ
ครับ ครับผม กะขอให้โชคดีเช่นเคยครับ
ค่ะ
ครับผม
เด่นบนตัวโอ้เด่นล่างตัวไหนคะอาจารย์งวดเนี่ยเปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะ
เด่นล่างครับผมเด่นล่างสี่กับเก้าครับ
ค่ะ สี่กับเก้าค่ะท่านผู้ชม
เด่นไปที่สี่ครับ
เน้นไปที่สี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จับคู่ครับ
ค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่เก้า
สี่เก้า
ครับสามคู่ครับ
อู้สามคู่เน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เอ่อเน้นไปสองคู่ครับ
ค่ะ คู่ใดอาจารย์
สี่ห้ากับสี่เก้าครับ
สี่ห้ากับสี่เก้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปกติอาจารย์เพิ่นจะให้สามตัวเลขเด่น แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะปรับสูตรให้เลขเด่นเหลือสองตัวค่ะ
ครับ
เหลือสองตัวค่ะท่านผู้ชม เลขน้อยคู่ต้องอาจารย์โคราชแม่ออยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ครับ
อาจารย์โคราชกับแม่ออยเลขน้อยคู่ค่ะ ถูกกระถือ
สี่เลขสี่น่าจะอยู่ประมาณหลักสิบครับ
สี่อาจารย์ว่างหลักสิบบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับแต่เลขเก้าเนี่ยอยู่ประมาณหลักหน่วยครับ
ค่ะเก้าหลักหน่วย
ครับผม ครับ
ค่ะสี่กับเก้าแต่ว่าอาจารย์
ครับครับ
อันสี่กับเก้านี่ บนนี่หลายหลายสำนักดิอาจารย์
ว่าครับ
อาจารย์ลงมาล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ครับผมมัน
ลงมาล่าง
ครับ คำนวณได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ตามสูตรเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาเอ่อน้ำเชี่ยกับสิรบกวนอาจารย์สำนีนะคะอาจารย์
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆอาจารย์
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม
อ๋อค่ะท่านผู้ชม อ่ากะได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเลขบนอาจารย์โคราชเพิ่นกะลงไปแล้วค่ะ ลงไปแล้วสามตัวเม็ดเดียวค่ะ เลขเพิ่นมันบ่หลายเด้อค่ะ เลขอาจารย์โคราชบนเป็นบนล่างเป็นล่าง เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะขึ้นเลขอ่าบนให้ เอฟ ซี นำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะล่างอาจารย์โคราชเพิ่นให้อ่าเด่นล่างงวดนี้ให้มาสองตัวเด้อค่ะ ปกติอาจารย์เพิ่นจะให้สามตัวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้สี่กับเก้าค่ะสี่กับเก้าเน้นตัวเดียวคือสี่ค่ะ เน้นตัวเดียวคือสี่ประกบคู่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้าค่ะ เพิ่นว่าเอาสี่ไว้หลักสิบเด้อค่ะสี่ไว้หลักสิบค่ะอ่าเน้นสองคู่ก็คือสี่ห้าสี่เก้าค่ะท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นก็เด่นสี่เซียนหรือว่าอาจารย์ทางช่องน้ำเชี่ยเพิ่นก็เด่นสี่ล่างหลายท่านอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม หลายสำนักอยู่ค่ะ เด่นสี่ล่างค่ะเอาจังใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เว้าน้อยหน่อยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้สิให้น้ำเชี่ยมานั่งเว้าเที่ยจะฮอดแปดนาทีค่ะบางเที่ย เอฟ ซี เพิ่นก็เบื่อเว้าโดนค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะสาเหตุที่ต้องเว้าโดนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะจักหน่อยน้ำเชี่ยก็เว้าวกเวียนลืมคำเว้าเจ้าของเนาะค่ะเอา อาจารย์เพิ่นกะ เว้าหน่อย พอไพบูลย์ก็เว้าหน่อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะพอไพบูลย์ก็เว้าหน่อยค่ะ เอ่อ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามแนวทางเลขของพอชลบุรีกับพอนนทบุรีโค้งสุดท้ายแม่ออยอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่ออยแล้วน้ำเชี่ยก็จะไปสรุปลางให้ เอฟ ซี แล้วก็สิไปสรุปเลขบนว่าตัวใดมันชนกันตอนนี้เก้าดังมากค่ะท่านผู้ชมเก้าดังมากน้ำเชี่ยย่านเก้าบ่มาค่ะ บางเทียดังกับบ่แม่นว่าสิบ่มาเดิค่ะอันนี้ความรู้สึกของน้ำเชี่ยค่ะ ดังบางเทียก็มาดังบางเทียก็หลุดไปแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชม บางเทียเก้าดังก็อาจจะหลุดไปแปด จังสี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะ ขึ้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะทั้งบนและล่างของอาจารย์โคราชค่ะ ค่ะ อากาศช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกหลายที่เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่บ้านน้ำเชี่ยบ่ตกมาสองมื้อแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะไม่ตกสองวันแล้วมื้อนี้อาจจะตกเนาะค่ะ จังใดก็รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ไปไสน้อค่ะ หรือว่าเพิ่นยากงานอยู่กับบ่จักเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ